นี่ยังเป่าคุยได้ เดี๋ยวปากสูง
มิเกล
อ๋อฟังใกล้ๆเหรอ
โอ้
<laughs>
โดนน้ำหยุมหัวอีกแล้วเหรอ
น้องหัว
ผม ผมมันตั้งเกิน ผมมันตั้งล่อตาล่อใจ
ต้องตัดตรง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เขาก็ไปขายอยู่เมื่อกี้เนี่ยป้านกก็ซื้อมา เอาเร็วเราจะไปหาแม่ก่อนเร็วอย่ามาทิ้งเนย
สนใจ
ทิ้งเนยทิ้งเนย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 ทิ้งเนยอ่ะทิ้งเนย ทิ้งเนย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 ทิ้งเนยทิ้งเนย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 ทิ้งเนยอ่ะทิ้งเนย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 
นั่งนั่งเองเนี่ยนะ <laughs> ตั้งท่าอะไรลูก สงสัย
เกล เกลทำนะ
ใกล้จังเลยลูก
เกลตันขึ้นไหมเนี่ย
เล่นซ่อนแอบกับย่า
มิเกลมิเกลมิเกล
หาหาหาย่า
โอ้นอนยาก
เอ้ยมิเกล มิเกล มิเกล
อาย่าอยู่ไหนอะย่าอยู่ไหน
มิเกล มิเกลเอ้ยจ๊ะเอ๋ อยู่นี่
พ่อตื่นแล้ว
อ่ะมิเกลมิเกลอยู่ไหนนะ
มิเกล เอา โอ้ อ้อนพ่อ
โอ้โห
ไม่เห็นพ่อหนึ่งชั่วโมง
เออเออ
ไม่เห็นพ่อหนึ่งชั่วโมงเหรอลูก
มิเกล
อย่าปล่อยมื
ย่าอยู่ไหนนะย่าอยู่ไหน
อย่าอยู่ไหน
จะตามใส่หน้ากันนะ มิเกล
ย่าอยู่ไหนย่าอยู่ไหน
มิเกลมิเกลย่าอยู่ไหน อยู่ไหนนะอ้าวอยู่นี่นี่เอง
โอ้หา
มิเกลย่าอยู่ไหนนะย่าอยู่ไหน อ้าวอยู่นี่นี่เอง มิเกล
เอาย่าอยู่ไหน
มิเกล
ย่าอยู่ไหน
อ้าวอยู่นี่นี่เอง ย่าอยู่ไหนนะ ย่าอยู่ไหนมิเกลย่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขาไม่ลง ฟอกสบู่
ซ่อนแอบกับย่า
สามตัวหน้า
วันนี้ย่านกเอาอะไรมาให้ครับเนี่ย
ลอตเตอรี่สามตัวหน้า
โอ้โห
ปล่อยไข่แนวนอน
เอามาให้ดูนะฮะนี่
นี่ สองสี่สามสิบหกมิถุนา
สอง ได้มาวันไหนครับย่านก
ที่เราไปไหว้ศาลพ่อหลักเมืองอ่ะที่เราเหมาเข้ามายี่สิบแปดใบใช่ป่ะ แล้วก็แจกไปไม่หมดแล้วก็อยู่ตรงย่า
อืม
ดูดูดู
สี่ชุด
เหมา
ก็เลยได้สามตัว
ที่เหมารอบสุดท้าย
ใช่
ผมจำได้อยู่
ได้สามตัวหน้าอันนี้มีหลงตกค้างอยู่สองศูนย์มึงงด <laughs> อยู่ในกระเป๋าตกค้างอยู่ใบหนึ่ง อันนี้ย่าก็จะต้องให้สองตัวสองศูนย์คนละครึ่งสองแปดเนี่ย
เอ
เอ๊
เอ้
อ
ะย่าแกะก่อนย่าแกะก่อน
ย โอ
โอ้ดูดูดู
ย่าแกะก่อน้
โอ้โห
พี่เกล พี่เกลสนใจมากเลย
ไม่เกี่ยว
เกลสนใจมาก
พี่บอกเล่นอยู่ดีๆก็มีโชคนี่
เขาก็แกะ
ขอบคุณค่าก่อนซ้อมขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่าก่อนนะ
ซ้อมขอบคุณก่อนนะ ดูพี่มังกรก็กระโดดอยู่ข้างหลังนะ
โดดอยู่นั่นแหละ
พักเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ้าว
อ้าว
มอบรางวัลสองตัวสองศ
โอู้ขอบคุณครับ
นย์
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เกล
ขอบคุณค่ะเอาพี่เกลหนีลูก
นี่ มองกล้องดาราหน้ากล้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
หูขัน
โอ้ เดี๋ยวขาด
อย่าลูกอย่าเงินมันจะหายไปในแป๊บ
เลขหาย
โทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขากลับไป
นี่ โอเค
เดี๋ยววันนี้ย่าจะไปรับ ไปซื้อเสา
ครับ
ซื้อเสาปูนให้บ้านผู้ รับความอนุเคราะห์ของน้องตาเมื่อวานเนี่ย
อื
อันนี้ย่าจะไปเบิกซื้อเสา
ม
อันนี้เอาไปซื้อแพมเพิร์ส
เอ
เอ้ย พอดีเลย
สองศูนย์ ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทำมือก่อน
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
จ้องอย่างเดียวเลยจ้องอย่างเดียวเลยขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขาดลูกมันจะหายไปในพริบตา
เออเข้าปาก
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าขย้ำลูก เล่นเล่นเล่นต่อไปเหมือนเดิมวันนี้ห้ามเล่น
เออจากวันนั้นนะฮะนี่
ตั้งแต่งวดก่อนนู้น
งวดก่อนเลย
ดูดิ
ลิ้นจี่ลูกยักษ์
ใหญ่แล้วคือ
ลูกใหญ่มาก
จีพันจักรพรรดิค่ะ
นี่ เอฟ ซี เดี๋ยวจะหาว่ามุมกล้องนะฮะ นี่ ใหญ่นะฮะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ยดูสิเนี่ย
นี่เขาเนี่ยกำมือย่านกเนี่ยฮะ
เท่าลูกไข่ไก่ เมื่อกี้เขาชอบกินเนี่ยสองคนน่ะ
เออเมื่อกี้เขากินด้วยนะ
เขาดูดน้ำ
ฮะ
ดูดน้ำชิมนิดเดียว
ลิ้นจี่กินใหญ่เลย
อ๋อ
มองใหญ่เลย ใครนะใครชอบกินนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นมีใครชอบกินนะ
โดด โดดมันขาเนี่ย
นี่มีใครชอบกินนะ เอาแล้ว
เกาะเกาะบอกปะ
ชอบดูดน้ำ
เออเนี่ยคืออ้าปากแล้ว
เออ อ้าปากครับอ้าปากอ้า
อ่า
อ้าปากอ้า
ดูดด้วยนะ
อืม นี่อ้าปากรับนะฮะ อื
จะถ่ายคล่อง
ม
เอากินบอกก่อนรอ
วันถ่าย
อ่า
อ่า
เยอะ
ดูดน้ำ พอแล้วลูก ค่อยๆชิมทีละหน่อยเดี๋ยวย่าชิมเยอะ
ก่อนจะถ่ายเยอะ
<laughs>
ฉ่ำมากเลยพี่เด่งลูกใหญ่อ่ะ
ทำมากเลย พอแล้วลูกชิมนิดเดียว
จึงจึง
ค่อยๆชิมลิ้มรสผลไม้สดนิดๆลูกเป็นน้ำฉ่ำนิดๆพอเนาะ พอนะคะ โอเคไหม โอเคนะคะ
เฮ้ย อืม
มันกินไม่ได้ กินน้ำน้ำพอ
โอ้พ่อคุณคือน้ำลาย ย่าขอโทษ
จะได้เลยมังกรนะ
ย่าขอโทษ
จับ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 
เอาชิมน้อยๆพอเนาะ
โอ้โหดูปากเนี่ย ทำปากอ่ะ
ยังเด็กอยู่ชิมนิดเดียวให้รู้รสนะลูกนะ ย่าขอโทษ เนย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 จริงหน่อยตบมือให้ย่า จริงหน่อยหน่อยหน่อยเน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 ยจริงหน่อย
กินอร่อย
จริงหน่อยหน่อยหน่อยเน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 ยจริงหน่อยโดด
โอ้โห
โดด
เอ้ยเดี๋ยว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 
จริงหน่อยหน่อยหน่อยเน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 ยจริงหน่อยจริงหน่อยจริงหน่อยหน่อยหน่อยเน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 ยจริงหน่อย
เอากระหู เมื่อกี้พอดีเขา
จริงหน่อย
ทิ้งนอยมือนะคะอ่า
จริงหน่อย
มังกรเขาเขาเขาใช้มือทำอย่างนี้ได้แล้วแต่ว่ายังยังถ่ายไม่ทันแต่ว่าเขาเขาทำอย่างนี้ได้นานแปดครั้ง
จริงหน่อยจริงหน่อยอ่ะเด็กเอาใหม่เอาใหม่จริงหน่อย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 จริงหน่อยจริงหน่อยจริงหน่อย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 จริงหน่อย
โยกเลย
จริงหน่อยโยกภาพมาตรฐานจริงหน่อยตบมือให้ย่าทำไมย่าให้รำจริงหน่อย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 จริงหน่อยจริงหน่อยหน่อยหน่อยจริงหน่อย
มองอะไร เออ
เกลอะ
ลำก็ จะนุ่งทำสวย
เกล เกล
พ่อ
เกลย่าอยู่ไหนเนี่ยย่าอยู่ไหนย่าอยู่ไหน
ไอ้เกียดูพ่อกิน
จ้าเอ๋ อยู่นี่เอง ย่าอยู่ไหนย่าอยู่ไหนเกลย่าอยู่ไหน เอ๋อยู่นี่เอง
ผมเกลียวฉันกำลัง
รู้จักเล่นเป็นเลยนะ เล่นเป็นแล้ว
มังกรอะไรโดนตกผม
ผมชี้น้องอยากกระชาก
ยุ่งพอดีเลย
อายาอยู่ไหนนะยาอยู่ไหนนะ
ก็นะ
จ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง
จ้าจ้าจ้า
อารมณ์ดี
โอ้โหหัวลิงอะตบมืออะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะ
แปะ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 
อะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะอะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะอะจะจิ้งอ้า
อ่า
วใครอะ
เฮ้ย
ตรงนี้
นี่ อะไรนะ
นั่งตรงนี้ไหม
เอาแล้วเอาแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเอ้ย เอ้
ลุกแล้ว
ย
ลุกแล้ว จ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง เอง เอาย่าอยู่ไหนย่าอยู่ไหนย่าอยู่ไหนนะย่าอยู่ไหนอยู่ไหน จ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง
ถ้านอนเปลนี่นะตูดห้อย
เอาหมอนหมอนส่งคืนส่งหมอนคืน ส่งหมอนคืนอ่ะจริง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  เอาหมอนจริงจะอ่ะจะจริงจะจริงจะจริงจะอ่ะจะจริงจะ อ่ะจริงน้อยเหรอจริงน้อยน้อยน้อย
อยากเล่น
น้อยน้อยน้อยจริงน้อยจริงน้อยจริงน้อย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 จริงน้อย
ไม่ได้เล่น
ไปมิเกลไปมังกรไปเอาไปลูก ไป เอาใครจะถึงก่อน ไฟแดงไปแล้วไฟแดงไฟน้ำเงินตามไปติดๆไฟน้ำเงินยังไม่ได้ถอนตะหมอไปเลย
ไฟน้ำมันโยกอยู่ ไฟแดงจะกินแล้ว
ไฟแดงถึงแล้ว
เฮ้ย
ไฟแดงไฟน้ำเงินยังงงอยู่ ยังงงสายน้ำอยู่ น้ำเงินจ้ำน้ำเงินจ้ำแล้ว
เอาแดงแดงแดงไปทางแล้วแดง
จ้ำจ้ำจ้ำ
แดง แดง
โอ้
โอ้ย
นี่นี่นี่ลูกนี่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 
เอาเอาใหม่ลูกค่ะ
เอาดูสิ
ต้องไปใส่ไปหรอก
เออ
มิเกล
เดี๋ยวแม่ละ
โอ้โหอันนี้คานเลยเนี่ยคานมาเลยเนี่ยเออ อือ มาเร็วมังกรครับ
นี่ไปทิ้งไปทิ้งก่อน
พอแล้ว
ถ้าใคร
นู้นยาแห้งอยู่ทางนู้น
ลองลองลองตามมาพอแล้ว
ถ้าใครโดน
นี่ยังแห้งอยู่นี่ น่าสงสารเนาะ
หิวหิวน้ำมันหิวน้ำ
โอ้ยกระดกน้ำไปเลยยายแห้ง
น้ำในขวดจ้ะแม่
อันนี้เร็ว ไปทางไหนลูกมาเนี่ย อันนี้ แม่แล้วมาหาแม่เลย
ขา ขาดมั่งขยุบมั่ง
หาแม่เลย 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 หาแม่เลย
วันนี้ขี้แข่งกันเลย
วันนี้ขี้หอมกัน นั่งเหรอลูกเออเอานั่งได้เลย
กินน้ำครับ เร็วเร็วอึ๊บ
หิวน้ำเลยอืม
อึ๊ บ เร็ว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 เร็
หิวน้ำแบบอืม เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
ว
หิวน้ำอ่ะ
โอ้ อร่อยเหรอลูก
ใครเขากินจากหลอดกันเขากินจากขัน
เรามันเป็นลูก
ขันขันที่
ลูกหลานพ่อนเรศวร
ที่แจกมาสงกรานต์ไง
ใช่ แจกทุกปีย่านกแจกขันเงินปีละสองสามร้อยลูกขันลายไทย
เอาเร็วกลัวเลย
ไวจังเลย
เอาวะ
เคียวมองตาม
สั่งเลยสั่ง
อาขานะแดง เราอา
สงสัย ไปไหนต่อ โอ้ย แห้ง แห้ง ดูตะคริวกินหนู
เป็น เป็นกันเนี่ย
เยอะนะคะ
ค่อยๆคลาย ข้างนี้แหละ
โดนไปค่ะ
ค่อยๆคลาย
เก่งเก่งเล่นกับมันตะคริวกิน
อ่า
อยู่ไปเท้านิ้วชิว
ต้องค่อยๆคลาย
ตะคริวกินหญ้า
ไปไปช่วยกันไป
เออไปนวดเร็ว
ไปช่วยกัน
ถ้าปวดขามากๆมันจะเป็น
เร็วไปเร็ว
หนูไม่เคยเป็นแล้วเนี่ยมัน อยู่ๆมันค้างเฉย นอนคว่ำแล้วเก่งขาเล่นกับหลาน
ไปนั่นมามันไปเลย
อยู่กินเท้า เท้าชิงมาเลย
เป็นเป็นฝันดีนะ
อืม